โอ้โหกลิ่นปากเหมือนกลิ่นขี้อย่ากดเดี๋ยวกดให้เฮ้ยอย่ามือมาแตะ ไม่แปรงฟันบ้างวะเนี่ยเจ๊ ที่ผายเกือบอ้วกโอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยไม่ไม่ไหวเว้ย เจ๊เอาเลยแล้วกันไม่ไหวแล้วเจ๊หงแห่งหนานกินปลอมเป็นหญิงหลอกชาย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คนแอบถ่ายคลิปขายสังคมจีนช็อกทั้งประเทศเฮ้ย เจ๊หงชื่อที่คนไทยใช้เรียกเป็นชายชาวจีนวัย สามสิบแปด ปีใช้นามแฝงว่าซิสเตอร์หงใช้ชีวิตแบบผู้หญิงทุกวันทั้งแต่งหน้าใส่วิกแล้วก็ฝึกใช้เสียงให้เหมือนผู้หญิงดูภายนอกเลยอาจจะเหมือนผู้หญิงใจดีสุภาพเรียบร้อยทำให้คนรอบข้างไม่สงสัยกูสงสัยตั้งแต่แวบแรกเฮ้ย วิธีการเข้าถึงเหยื่อใช้แอปหาคู่สร้างโปรไฟล์ว่าเป็นผู้หญิงโสดที่อยากเริ่มต้นใหม่กับผู้ชายรุ่นใหญ่ เชิญเหยื่อไปที่ห้องพัก โดยไม่เรียกเงินสักบาทมีกฎว่าห้ามมามือเปล่าไม่อย่างนั้นจะไม่ให้เข้าห้องนะจ๊ะเมื่อ ถึงแม้บางคนจะเริ่มสงสัยแต่กลับมองข้ามเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มีความใกล้ชิด เสี่ยวเว้ยจุดเปลี่ยนที่ทำให้เจ๊หงนั้นโป๊ะแตกก็คือมีการแอบถ่ายในที่พักโดยไม่ได้รับอนุญาตภาพบางส่วนนั้นถูกนำไปเผยแพร่ในเว็บไซต์เฉพาะกลุ่มแอปลับ เฮ้ยแอคล็อกแอคล็อกอ่ะแต่ละคลิปนั้นแสดงถึงใบหน้าแล้วก็เหตุการณ์อย่างชัดเจนคลิปแม่งโคตรยาวยอดเข้าชมเนี่ยโอ้โหเป็นล้านจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตในโซเชียลนะครับผมนะก็เลยเกมนั่นเองนะจ๊ะเรามีคลิปนะครับผมตัวอย่างบางส่วนนะเออไม่ได้มีเจตนานี่เหยียดเพศหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับผมนะเป็นการนำเอ่อนำข่าวมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ โอ้ยกลิ่นเหี้ยอะไรวะเหมือนมีอะไรตายในห้องเจ๊เออ เจ๊วางไหนครับเจ๊บอกเลยว่าจุกแน่นอนเจ้าสายผมอะเจ๊ เดี๋ยวเราต้องวางสัมภาระก่อนนะครับผมนะเออ เฮ้ยไม่หนาวหนาวร้อนร้อนแปลกๆขอเช็คก่อนนะครับผมนะเจ๊ โอ้อะไรชี้อะไรโอ้เปลี่ยนรองเท้า โอ้ยมันแหม่งแม่งขอเช็คก่อนแม่งทำไมไม่ตรงปกวะกิ๊บหาย เฮีย กูมาถูกที่ปะเนี่ยโอ้โหเขา เออแม่งก็ตรงปกที่ว่าอ่าเริ่มเลยกันเจ๊
นี่น้ำปลาขวดเดียว โคตรคุ้มระบอกเลยงานนี้ ขอกอดสักทีคิดถึงใจจะขาด โอ้ยอ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้วมือลือมือมือเจ๊
โอ้ยเจ๊อย่าจับ
ระวังมันจะชี้ใส่หน้าเจ๊ เปลี่ยนรองเท้าก่อนละกัน ชิบหายน้ำปลาเต็มห้องแล้วนี่
เฮ้ย
มาที่ไหนก็เอาแต่น้ำปลามา เอาอย่างอื่นมาบ้างดิ
คนที่บ้านขายน้ำปลาให้เอาปลาทูมาหรือไง รอบหน้าจะเอาปลาไหลมาให้ละกันนะ เริ่มเลยละกันนะ ขอขอเช็คของไอ้แกอุ้ยเฮียอุ้ยโอ้โหหน้าแก่กว่าพ่อกูอีกเฮียมึงโอ้โหมึงเป็นผู้หญิงจริงปะเนี่ยแกโอ้โหหน้าโอ้โหนี่พอกอะไรเนี่ยไม่ได้เจอกันหลายวันต้องคิดถึงเจ๊มากเลยครับ คิดถึงกลิ่นตัวตัวของเจ๊ ไม่ได้เจอกันหลายวันมืออวบอั่นขึ้นนั่นเนี่ย วันนี้เราของตกๆนะครับผมนะ เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยหมดรักฟักทองหมด ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับผมนะยังติดตามผมนะเออพอดีว่าช่องเรานั้นเจอวิกฤตแบบสุดๆนะครับผมนะกฎใหม่ของ YouTube ที่ออกมานี่ผมโดนเต็มๆบอกเลยว่าคลิปหายทั้งช่อง โอ้ยไม่เหลือเลยสักคลิปนะครับผมนะต้องอะ ทำใหม่ทั้งหมดนะครับ อาจจะเอาคลิปเก่าๆมารีมิกใหม่นั่นเองนะจ๊ะไอ้มันมีเอ่อ texture มากขึ้นในการนำเสนอนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหกฎใหม่ที่บอกว่าเข้มสุดๆเฮ้ยอยู่ยากแล้วเว้ยทุกวันนี้ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ